อึ้งสุดช็อก เปิดคำทำนายดวงชะตาของชาวปีมะเมีย หลังพฤษภาคมนี้ ชีวิตการเงินและการงานของท่าน มีเงินใช้อย่างไม่ขาดมือ และการงานมีการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ถือว่าเป็นโชคลาภก้อนโตเลยทีเดียว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก่ผู้จัดทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา อึ้งสุดช็อก เปิดคำทำนาย ดวงชะตาของชาวปีมะเมีย หลังพฤษภาคมนี้ ชีวิตการเงินและการงานของท่าน มีเงินใช้อย่างไม่ขาดมือ และการงานมีการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ถือว่าเป็นโชคลาภก้อนโตเลยทีเดียว และลักษณะนิสัยของชาวปีมะเมีย อย่างที่เขาเรียกกันว่า ชาวปีม้า เป็นหนุ่มสาว สังคมให้ความเป็นมิตรอย่างอบอุ่น โดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูง มีเพื่อนมาก แต่คนที่รู้ใจจริงๆ นั้นมีน้อยคนนับหัวได้ คุณมีหัวการค้า ช่างคิดช่างฝัน มีความเก่งรอบด้าน รอบตัว และมีไหวพริบที่ดี มีปัญญาฉลาดหลักแหลม เข้าขั้นอัจฉริยะ ไม่ชอบวางแผน ทำอะไรล่วงหน้า แต่รอสิ่งใหม่ๆ ให้ผ่านเข้ามาในชีวิตมากกว่า คุณทำงานอะไรก็สำเร็จ และโน้มน้าวใจคนเก่ง เวลาที่คุณตั้งเป้าหมาย จะทำอะไร ก็จะมีไอเดียเหลือล้น และมีพลังงานเหลือหลาย ไม่ชอบการหยุดนิ่ง ต้องหยิบโน่นหยิบนี่ หาอะไรทำอยู่ตลอด ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซาก จำเจ มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนเองสนใจ แต่เมื่อหมดความสนใจ ก็จะโยนมันทิ้งไปเสียง่ายๆ ขีดความอดทนของชาวปีมะเมีย มีความจำกัด แถมกลัวและความล้มเหลว จนบางครั้งวิตกจริต พอเจอปัญหา แทนที่จะหาวิธีแก้ แต่คุณกลับเปลี่ยนแผนใหม่ แล้วไปทุ่มเทพลังงานกับเรื่องงานใหม่ แทนคิดเร็ว พูดคล่อง สามารถพลิกคำพูดได้จากหน้ามือเป็นหลังมือ ชอบทำตัวเด่น ให้เป็นจุดสนใจของผู้อื่น อารมณ์สนุกสนาน ใครได้เข้าใกล้ ก็จะรู้สึกมีความสุข และเป็นบุคคลที่มีความสง่างาม แต่ภายนอกในใจลึกๆแล้ว จิตใจไม่มั่นคง ต้องการให้ผู้คนยอมรับ และชื่นชม และคุณอารมณ์ร้อนและจะทะเยอทะยาน จนทำให้คนรอบข้างขวัญกระเจิง แถมยังขี้ตื่นคุมสติไม่ค่อยได้ เวลามีอะไรเกิดขึ้นได้ง่าย ส่วนการงาน มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่ง โยกย้ายไปยังจุดที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจจากผู้ใหญ่และผู้อุปถัมภ์ให้ทำสิ่งที่สำคัญ และต้องระวังเหตุที่ไม่ทันคาดคิดเข้ามาเป็นอุปสรรค คิดก่อนพูดดีที่สุด ความรับผิดชอบ มากขึ้น เป็นบทพิสูจน์ตัวของตัวเอง ว่าจะผ่านอุปสรรคและปัญหาได้หรือไม่ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการ จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นเช่นกัน หรือพวกการลงทุนอสังหา ถ้าได้ทำงานพวกนี้เป็นของตัวเอง หรือเป็นเจ้าของกิจการ จะเป็นงานที่เข้าทางคุณเลย การเงินของท่านช่วงนี้ ถือว่าสะพัดมาก ทำงานอะไรก็ไม่สูญเปล่า ค่อนข้างมั่นคง ได้รับผลตอบแทนกันทุกฝ่าย รายได้ดี มีความสม่ำเสมอ เป็นที่น่าพอใจ แต่ระวังในเรื่องการจัดสรรกับหุ้นส่วน เพราะจะเกิดปัญหาภายในสร้างความไม่สงบขึ้น ได้อย่างมีรายได้ มีรายจ่ายเยอะเหมือนเดิม แต่ก็มีเงินหมุนตลอด ระวังเรื่องเอกสารทางการเงิน จะสร้างปัญหา ส่วนความรัก คนปีมะเมียตกหลุมรักมักง่าย แค่เห็นหน้า หรือรอยยิ้ม ก็ทำให้เคลิ้มได้แล้ว นิสัยแบบนี้มีปัญหาตามมาแน่นอน เรื่องการประคบประคองชีวิตคู่ ให้เป็นสุข ก็แค่คุณไม่เข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของอีกฝ่าย เรื่องการเลือกคู่ครองก็เหมือนกัน ควรเลือกคู่ ที่เข้าใจคุณ และให้อิสระคุณ ได้เป็นตัวของตัวเอง ปีนี้ คนโสดระวัง คนที่จะเข้ามา จะมาแบบสวยหรู และสร้างความหวานแหวว แล้วก็จากไป แบบไม่ทันตั้งตัว ดังนั้น ไม่ควรปล่อยปะ ควรปล่อยใจหรือปล่อยตัวไป จนหลงไหลจนเกินงาม คนมีคู่ ระวังการปะทะคารม การเอาชนะกัน การเกิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ความโกรธ จะทำกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้น แล้วไม่ควรไปใส่ใจ กับทุกคำพูดของคนรัก แต่ควรให้อภัย และให้โอกาส จะดีกว่า ระวังเรื่องการนอกใจ ปัญหามือที่สาม ที่จะมาสร้างความร้าวฉาน หนักแน่นเข้าไว้ คู่รักหวานแหวว ที่จะเหมาะสมกันดีที่สุดคือ คนที่เกิดปีขาน และปีจอ รองลงมาคือปีมะแม และปีมะเมียด้วยกัน ที่เข้ากันไม่ได้เลยคือคนปีชวด และสุขภาพปีนี้ รวมๆแล้วถือว่ายังไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ไม่ถึงกับมีอันตรายมากนัก และแนะนำ อย่าเครียดจนเกินไป ส่วนคำเตือนชีวิต ต้องพบเจอผู้คนมากมาย มีทั้งอุปสรรค มีทั้งความสุข และความทุกข์ แม้จะหนักหนามากมายแค่ไหน ก็ต้องยิ้มเข้าไว้ ปัญหามีไว้ให้แก้ อุปสรรคมีไว้ให้ข้าม ควรระวังความขี้เบื่อ และความไม่ตั้งใจจริง ของตัวเอง ประมาณว่าสนใจในตอนแรก แต่พอเบื่อแล้ว ก็ปล่อยผ่านไป ละเลยทำให้พลาดโอกาสดีๆ จากความสำเร็จ ในทันที ระวังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน หรือการช่วยเหลือคนอื่นแต่ตัวเองแย่ ปีนี้ ชาวปีมะเมีย ชงร่วม อาจจะได้รับเคราะห์อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่ง โดยเฉพาะเรื่องเอกสารต่างๆ ต้องดูให้ดี และให้รอบคอบ และขอให้ ชาวปีมะเมีย น้อมรับคำทำนาย ของเหล่าอาจารย์ หลายๆสำนัก ที่ให้ตรงกันไว้ณที่ตรงนี้ และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเงินทอง การงานก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สาธุ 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 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และขอขอบคุณแหล่งที่มาเนื้อหาสาระ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชม และผู้ฟัง ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะครับ